สวัสดีครับแม่ก่อน สวัสดีครับแม่ก่อนครับ สวัสดีครับ Mamma ก่อนเร็ว ชี่ครับ สวัสดีครับ เร็วลูกรักลูก สวัสดีค่ะ มาทำหน้าแบ๊วอะไรเนี่ย สวัสดีครับ ขวบกว่าแล้วนะลูก เราจะมาแบ๊วเป็นสายแบ๊วเป็น baby ไม่ได้นะลูก สวัสดีครับแม่ก่อนครับ พี่ชี่สวัสดีครับเมื่อกี้ยังสวัสดีอยู่เลย อ่ะน้องไปแทะเล็บวัวแล้ว ชอบมากเลย เล็บวัว แทะจนหมด อันเบ้อเร่อเบ้อร่า เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ อย่าไปแย่งน้องครับ มันมีสองชิ้นหรือเปล่าพี่ชี่สวัสดีครับก่อน พี่ชี่สวัสดีครับ คนเก่ง สวัสดีครับ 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 อันนั้นเสียงฟันหรือเสียงเล็บวัว <laughs> อีทเอ้ย อีทหนู จุ๊บหน่อย kiss ลูอิส kiss ค่ะ kiss อีทเอ้ย <laughs> อมไอ้เล็บวัวไว้ในปากกลัวพี่แย่ง ไหนจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อย หนูจุ๊บหน่อย ไม่สนใจแม่เลยนะ ไม่สนใจแม่เลยนะจ๊ะ ไม่สนใจแม่เลยนะจ๊ะ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่ากันแล้วเนี่ย บ๊ายบายนะจ๊ะ ไปไป คันหูแล้ว อาบน้ำดีกว่ามั้งวันเนี้ย วันแม่เห็นไปเล่นน้ำอาบน้ำดีกว่ามั้ง หมูสองตัวเนี้ยอาบน้ำดีกว่ามั้งแย่งน้องเห็นไหมไวมากพี่จีลุยส์อยู่ตรงนั้นมันมีอีกอันหนึ่งอะลูกเอาปกอีทไว้งอนนะลูกพี่แย่งงอนเหรออ้วนอ้วนงอนเหรอโดนพี่แย่งอะตรงข้างกรงตรงนู้นเอ้ยตรงข้างถังฉี่มันมีอันหนึ่งอะลูกหนูเห็นเปล่าอันเบ้อเร่อเลยนะ ชอบแย่งกัน ถึงจะมีสองอันก็แย่งกันลูอิสหนูลูก สวัสดีค่ะหรือยังวันเนี้ย สวัสดีค่ะแม่ยังหนูอะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเอาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บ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 หน่อยค่ะ จุ๊บหน่อยค่ะลุยส์จุ๊บหน่อย kiss <laughs> จ้องจะขโมยคืน จ้องจะแย่งคืนไม่สนใจละ <laughs> ไม่สนใจแม่ละจุ๊บหน่อยค่ะจุ๊บหน่อยไอหมา ไอหมาอ้วนดูหน้า หน้าแล้วแบบ <laughs> อย่าหล่นนะ หล่นเมื่อไหร่โดนแน่ หล่นเมื่อไหร่น้องแย่งกลับแน่ละพี่ชีมันอันนู้นมันอันใหญ่ก็ไม่ไปเอาอะลูกทำไมจะต้องมาแย่งอันเดียวกันนะคะหนู <laughs> บายบายนะลูกบายบายนะคะ